อะไรนะอยากเปลี่ยนท่อเหรออยากได้ท่อ Daivo เหรอ เฮ้ย เสียงใครอะ อะไรอะ อยู่ๆก็อยากจะได้ท่อ Daivo ขึ้นมาอะไรอะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วคำพูดก็เป็นคำพูดนะครับวันนี้เลยจัดท่อมานะฮะ ดูดิครับ เนี่ยหลอดท่อ Daivo ที่น้องๆอยากจะได้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยจริงตัวนี้ผมได้มามือสองนะครับก็มือหนึ่ง ประหยัดงบหน่อยนะฮะก็เป็นท่อ Daivo นะฮะ เห็นเหมือนตัวใหม่มันจะเป็นอีกปากมันจะอีกแบบหนึ่งนะฮะมันจะไม่ใช่อย่างนี้ ก็สวยนะได้มาสภาพที่โอเคนิดนึงมีตำหนินิดหน่อยนะฮะโอเคเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปเปลี่ยนท่อกันนะฮะ เป็น Daivo แล้วนะฮะหลังจากที่เราใช้ท่อใบนี้ค่อนข้างที่จะนานมากๆเลยนะฮะท่อตัวนี้ใช้มาประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับก็ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับถามว่าจะเปลี่ยนท่ออะไรดีก็ได้คำตอบว่าคือ Daivo นะฮะเดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงท่อนี้ครั้งสุดท้ายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเสียงท่อ N Spec นะครับแล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็น Daivo นะครับแล้วเราก็จะมาดูว่าเสียงมันจะเป็นไงมั่งนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปที่ร้านกันเลยดีกว่านะ
1 hour later.
ท่อของเราตอนนี้คือสภาพอย่างที่เห็นนะฮะ ก็ถามว่าใช้ได้มันก็ใช้ได้นะแต่คือสภาพแบบเย็นๆนิดนึงนะฮะ ใช้มานานแล้วมีใครอยากรับต่อไหมเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันต่อที่ร้านนะเรื่องขายต่อ ผมว่าถ้าเราใส่ Daivo น่าจะเบากว่าท่อนี้นะฮะเพราะท่อนี้มันเหมือนจะลั่นกว่านะฮะ ช่วงนี้ผมขี่รถจน ต้องเรียกว่าไงวะ FC จำทางได้แล้วมั้ง ขี่ในทางเดิมไม่มีทางใหม่บ้างเลย เพราะว่าตอนนี้ก็สถานการณ์ค่อนข้างที่จะแย่มากๆเลยนะครับประเทศไทย ติดเชื้อทีจะเป็นหมื่นแล้ววันหนึ่ง ผมคิดว่าภาคเรียนที่1ปีนี้ของพวกมัธยมนะครับ กับพวกโรงเรียนอะไรอย่างนี้ ไม่น่าได้เรียนหรอกมั้งดูทรงแล้วเนี่ย ติดเชื้อขนาดนี้มหาลัยด้วยมหาลัยผมก็ยังไม่เปิดเลยนะฮะ คือภาคเรียนที่1ของผมนี่คือปิด 100% เลยนะฮะออนไลน์เว้ย คือแบบ โอ้ค่าเทอมก็จ่ายโคตรแพงเลยทำไมแบบไม่ลดให้เลยวะ กะว่าเรียนจบมาว่าจะไปออกทริปสักหลายทริปอยากไปทริปนู้นทริปนี้ อยู่บ้านนี่ครับรออะไร จังหวะนี้ ติดขนาดนี้อย่าไปเลย ติดขึ้นมามันจะซวยเอานะครับ คือ5 วันแล้วนะครับที่ผมไม่ได้ออกไปไหนเลยก็คือเพิ่งมาขี่เนี่ยเพิ่งขี่ไปเปลี่ยนท่อเนี่ยเราไม่ได้ไปไหนกันเลยเว้ยคลิปคือไม่ได้ลงมา4 วันแล้ว โอ้ น่าเบื่อว่ะ มีใครฉีดวัคซีนแล้วมั้งฮะบอกผมที คือผม จะไปฉีด แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นของอะไรคือโรงพยาบาลไม่ได้บอกเว้ยแต่เขานัดวันแต่เขาก็เลื่อนวันเฉย แต่ตอนนี้คืออยากรู้ว่าเขาจะให้ฉีดอะไร เผื่อมีใครฉีดพวกซีโนแวคแอสตราอะไรอย่างงี้มาบอกกันได้นะฮะบอกอายุด้วยก็ดีนะฮะเพราะว่าแต่ละคนเวลารับวัคซีนแล้ว อายุก็มีส่วนเกี่ยวนะฮะแต่ผมคืออยากรู้มากเลยว่าตอนนี้วัคซีนมันยังไงวะเนี่ย โอ้โหน้ำอีกแล้วโอ้โหโว้โว้ เอาละเราก็มาร้านเดิมต่อนะฮะคือ ร้านนี้ก็ไม่ได้มานานแล้วนะตั้งแต่เปลี่ยนอะไรนู่นนี่นั่นจุกจิกนะเราก็ไม่ได้มานานเลยถ่ายน้ำมันเครื่องเลยผมก็ต้องถ่ายอีกประมาณเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะผมไม่ใช่ดิไม่ได้มัน19,000 โลแล้วเราลองเช็คน้ำมันเครื่องดูก็ได้นะ เผื่อมันดำแล้วก็เลยถ่ายไปหน่อย
เอาละครับเดี๋ยวเราถอดท่อเดิมก่อนนะฮะ ปึ๊บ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  ท่อเราอยู่ตรงนี้นะฮะ ฟืบงอ สวยงาม ทีนี้ท่านขายต่อได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้ดิ ยี่ห้ออะไรเนี่ย
เป็นสเปคฮะ
5,000 ไป
5,000นะ
โอเคครับเรามาที่ร้านท่อต่อนะครับคือตอนแรกท่อใส่ไม่ได้เว้ย งงมากแต่ผมไม่ได้อัดตอนใส่ไม่ได้ไหมช่างเขาบอกว่ามันยัดเข้าไปแล้วใช่ไหมมัน คือมันยัดเข้าไปแล้วมันยัดไม่สุดอะ แล้วมันน็อตมันเลยไม่ตรงรู ก็เลยต้องมาแปลงท่อนิดหนึ่งนะฮะอ่ะก็คือเราใส่ไปได้ช่างเขาบอกว่ายัดเข้าไปแล้วมันยัดแล้วมันแบบมันไม่เข้ารูมันเว้ยแล้วมันน็อตมันก็จะไม่ตรงกับตัวที่จะยึดอีก ก็ประมาณนั้นเราเหมือนตัวนี้มันสั้นไปอะแล้วก็เล็กรูมันเล็กไปขวาตัวนี้ ประมาณนั้นก็เดี๋ยวมาแปลงตัวนี้สักหน่อยนะฮะให้มันใส่ได้ไหนๆก็ซื้อมาแล้วคงจะไม่ใส่ก็ไม่ได้ใช่ไหมผมก็อธิบายงงๆนะเพราะว่าตอนที่ทำผมไม่ได้อัดตอนที่ช่างบอกว่าใส่ไปได้นะฮะคือตอนนั้นกำลังหงุดหงิดอยู่เลยก็เลยไม่ได้อัดอะไรเลยท่อที่ผมซื้อมาก็คือเขาใส่ได้แต่ผมก็งงว่าเขาใส่ยังไงวะแต่กูใส่ไม่ได้ประเด็นก็เลยต้องมา ร้านท่อนะฮะ อันนี้คือใส่ได้แล้วใช่ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวต้องเชื่อม
ไปทำอะไรเพิ่มมา
วัดขาตั้งขาใหม่ไงตัดขาแล้วก็ตั้งใหม่ครับ
อ๋อ ตอนแรกมันเป็นอะไรนะมันยัด
ติดขาเนี่ย ขามันติด
อ๋อ
หาตำแหน่งไม่ได้ครับ
เพราะตอนแรกมันติดแค่ตรงเนี้ย <laughs> ใช่
มันยัดไม่เข้าไงตรงนี้มันค้ำอยู่ไง
ใช่ครับ
หูนี่มันค้ำอยู่อันนี้ก็ตั้งหูใหม่
ก็เลยต้องถอดอันนี้ออกแล้วก็
ตัดออกแล้วตั้งหูให้มันให้หัวเข้าไปแล้วตรงนี้มันเข้าไปอยู่ข้างในนี่
อ่า
นะมันก็ชนกับตรงนี้มันก็ไม่ได้ยัดไงก็ไม่เข้า
อ๋อ อ๋อ จับไหม
มันเข้าใจว่าตรงนี้มันไม่ถึงมันก็เลยผ่าแต่จริงไม่ใช่หรอก
อืม อืม
เนี่ยได้แล้ว
<laughs> แล้ว
<laughs> สะพายไปนี่ไม่ล้มไม่ข้างแล้ว
อ๋ออันนี้ก็
มันอยู่ล่างเงี้ยไม่ล้มไปล้มมาแล้ว
อ๋อเดี๋ยวผมเอาไปอย่างนี้ก็ได้
ได้อย่างเงี้ยได้
ได้นะฮะ
ไม่ล้ม
โอเคครับก็ใส่เสร็จแล้วนะฮะมาลองสตาร์ทดูนะฮะ เสียงมันแปลกกว่าเดิมไหมเนี่ยนึกว่ามันปกติวะ โอเค ตอนแรกก็ใส่ไม่ได้เครียดเลยใส่ไม่ได้เนี่ยซื้อมาแพงๆก็เลยไปปรึกษาร้านท่อนะให้เขาเชื่อมอะไรให้ใหม่ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาลองทำเสียงท่อตัวนี้แบบทั้ง EP เลยแล้วกันเพราะ EP นี้น่าจะใส่พอตอนนี้แบตกล้องไม่น่าไหวแล้วเสียงมันเบาอ่ะหรือว่ามันดังว่ะผมก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวให้ทุกคนลองดูนะฮะลองเปรียบเทียบแต่ต้นคลิปแล้วก็ท้ายๆคลิปนะครับ เห็นบอกให้ใส่ Daivo พี่ Daivo Daivo โอเคกูใส่แล้วโอเคเลยใครให้แต่งอะไรเพิ่มก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ไว้ดูนะฮะผมจะไปนั่งอ่านนะฮะว่าชิ้นไหนมันโอเคมันน่าแต่งจริง แต่บางชิ้นมันก็ไม่ค่อยน่าแต่งอะไรนะฮะ
โอเคครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนท่อเสร็จแล้วนะฮะ ก็เพิ่งกลับมาบ้านนะครับ พอดีว่าแบต GoPro ไม่ไหวแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับทุกคนฮะ นี่ ก็เป็นท่อ Daivo นะครับตามที่ทุกคนเรียกร้องนะครับแต่คือตอนแรกว่าจะเอาตัวใหม่เลยเว้ยก็คือแบบเห็นตัวนี้มันราคาถูกไงเพราะได้มามือสองพอดีก็เลยเอาตัวนี้ก่อนนะฮะก็ผมรู้สึกว่าขี่ไปแล้วมันรู้สึกว่า มันเบากว่าหรือไงก็ไม่รู้นะครับทุกคนลองฟังในคลิปดูนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นการขี่รถเล่นนะครับก็ลองฟังเสียงท่อดูว่ามันจะเป็นไงมั่งโอเคครับก็เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ก็มาเปลี่ยนท่อนะครับก็อาจจะวุ่นวายหน่อยครับเป็นการเปลี่ยนท่อที่โคตรวุ่นวายเลยนะครับกว่าจะเสร็จนี่ก็เย็นแล้วนะครับเพราะไปร้านนู้นร้านนี้นะครับสรุปก็เป็นอย่างที่ช่างบอกนะครับคือมันยัดเข้าไม่สุดอะไรแล้วก็รูน็อตไม่ตรงอีกประมาณนั้นก็ตอนแรกถามดูในที่สั่งมาแล้วเขาก็บอกว่าใส่ได้ใส่ได้แต่พอมาใส่จริงมันใส่ไม่ได้ต้องแปลงเอาโอเคก็ประมาณนี้นะฮะเจอกันใหม่นะฮะทุกคนไป